ร่วมเปิดสโมสรโดย น้ำมันรำข้าวคิง คุณค่าเพื่อคนรักสุขภาพ ทิชชู่อเนกประสงค์แม็กซ์โมเชี่ยวชาญเรื่องซึมซับ รับมือได้ทุกงานเช็ด
พักหลังๆคุณผู้ชมเคยสังเกตรูปเท้าตัวเองหรือเปล่าคะดูซิว่ารูปเท้าของเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนและพักนี้มีอาการปวดหรือไม่วันนี้เราจะมาสังเกตเท้ากันค่ะ
และคุณหมอนะครับที่จะมาบอกเล่ารายละเอียดให้เราฟังครับแพทย์หญิงมณีสุวรรณสิริกุลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูและโรคเท้าโรงพยาบาล SamitivejHealth สุขุมวิทครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือรูปเท้าแบบต่างๆใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของเรา
ครับผมนะครับเอาเท้าของคนปกติก่อนได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะเป็น
ค่ะนี่คือเท้าของคนปกตินะคะ
แบบนี้ คือถ้าเราดูเท้าเราก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้
เท้าเราแบ่งได้เป็น3ลักษณะนะคะ
ครับ
ขึ้นกับลักษณะของอุ้งเท้าทีนี้เท้าปกตินี่คืออุ้งเท้านะคะอุ้งเท้าปกติเราจะมี แผ่นเอ็นเสริมด้านในอุ้งเท้ายกอุ้งเท้าขึ้น
ค่ะ
นะคะทีนี้เท้าแบนก็คือ
อือฮึ ครับ เป็นแบบนี้ผมยกให้
คือลาบไปเลยเหรอคะ
ราบไปเลยค่ะแผ่นเอ็นยืดนะคะแผ่นเอ็นเนี่ยเอ็นเส้นเอ็นเนี่ยเนื้อเยื่ออ่อนแรงลงก็ไม่สามารถรองรับอุ้มกระดูกเท้าด้านในได้
อือฮึ จริงๆแล้วอุ้งเท้าเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขามีประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับ
มีประโยชน์ค่ะอุ้งเท้าเนี่ยพวกเอ็นทั้งหลายและอุ้งเท้าเนี่ยใช้ เพิ่มความยืดหยุ่นของเท้าเวลาที่เราเดินเวลาที่เรากระโดด
พอถ้าเท้าปกติเขาก็จะมีแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเท้าแบนแบบนั้น
ทำให้ เอ็นยืดกระดูกเท้าตกลงทำให้ความยืดหยุ่นของเท้าน้อยลงและกระดูกเท้ายืดออกมาเท้าบิดเข้าอย่างนี้ค่ะ
คือเวลายืนเนี่ยมันจะบิดเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
บิดเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
มันคือจะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆเพราะว่าพอใช้งานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ
บิดเข้าอย่างนี้ ค่อยๆเป็น ใช่ค่ะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ จะเอียงไปเรื่อยๆ เอ็นเนี่ยค่ะเขาจะยืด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 ออกไปเรื่อยคือเอ็นเนี่ย เขาผิดปกติยืดหยุ่นมากกว่าเท้าธรรมดา
อ๋อคือเขาทำงานหนักมาตั้งแต่แรกเงี้ยเหรอ
อืม
เขาทำงานหนักมาตั้งแต่แรกหรือเป็นตัว
ครับ
DNA ของคนนั้นเองว่าเอ็นเขายืดมาก
ค่ะ
หรือลักษณะการเดินเช่นคนไทยเนี่ยนะคะจะเป็นเท้าแบนเนี่ย
อ๋อ
50% ของคนไทยเนี่ยจะมีเท้าแบน
อ่า
อืม
ใช่ค่ะถ้า
คือตั้งแต่เกิดมาเป็นเลย
หรือพฤติกรรมคะ
จะมีพฤติกรรม
อ๋อ
ค่ะพฤติกรรมการเดินเพราะเราเดินเท้าเปล่าเยอะเดินในบ้านใช้เท้าเปล่าไม่ค่อยเดินรองเท้า
อือหือ
นะคะสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเท้าก็จะ
ครับผม
แบนเท้าก็จะกว้างและแบนส่วนฝรั่ง ทางยุโรปเนี่ยก็ต้องใส่รองเท้าเท้าเขาก็จะรัดก็จะมีที่ประคอง
แม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็ตาม
อยู่ในบ้านเขาก็จะใส่รองเท้าใช่ไหมคะ
พวก slipper อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่
หรือรองเท้าในบ้านเลย
โดยทั่วไปแล้วเขาเดินนอกบ้านเขาก็ใส่รองเท้าตลอดในบ้านเขาก็จะใส่ ส่วนใหญ่เขาจะใส่รองเท้าแต่คนไทยเนี่ยเดินนอกบ้านก็ใส่รองเท้าแตะ
อ๋อใช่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  อ๋ออ๋อ
ซึ่งไม่ได้ประคองเท้า
ค่ะ
ค่ะเท้าก็จะกางแบนตาม
อ๋อ
แล้วกระดูกยื่นออกมาด้วยใช่ไหมอันนี้เห็นยื่นออกมา
สบาย ฮ่า ถ้าเป็นมากเอ็นที่ประคองเสริมอุ้งเท้าเขาหลวมเขา
ค่ะ
อือหือ
ยืดกระดูกเท้าก็ตกลงมา
ตกลงหมายความว่าไงครับ
ก็จะ ตกลงมาใกล้กับพื้นเลยค่ะ
คือมันจะงอกมันไม่ใช่งอก
อ๋อ
มันจะหลุดเลย
ใช่ไหมคะมัน
ก็คือจากเดิมเนี่ยนะครับถ้าเขาเป็นแบบนี้พอนั้นเสร็จแล้วเขาก็จะงอกออกมาเป็นแบบนี้
มันหลุดหลวม มัน จะตกลงมาค่ะ
อืม
แล้วก็จะงอกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เท้า
มันจะเอียง มันจะเอียงตก ลื่นหลุดลงมามันจะลื่นหลุดลงมา
อ๋อเหรอ แล้วเขาต้องแก้ไขด้วยว่ายังไงครับถ้า
ลื่นหลุดลงมา ค่ะแก้ไขด้วยการใส่ ที่ประคองเท้าใส่รองเท้าซึ่งมีเสริมด้านในเพื่อ
ค่ะ
อือหือ
ดันนี้เข้าไปหรือใช้แผ่นรองเท้าซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ ทำมากขึ้นเพราะมีคนไทยเราเท้าแบนแล้วก็เรารู้เรื่องการรักษาเราก็จะทำแผ่นเสริมเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตรงอุ้งเท้าให้มันนูนขึ้น
อ่าดูจาก
อุ้งเท้าค่ะประคอง
มา
ด้านข้างนะครับ
อุ้งเท้าค่ะ
ก็คือเหมือนช่วยดันเขาคืนกลับขึ้นไปนั่นเอง
ประคองอุ้งเท้า ใช่ค่ะเพราะว่าเท้าแบนจะปวดเท้าตรงกลางฝ่าเท้า
ครับผม อือหือ
เพราะว่าเอ็นเนี่ยเขาโดนยืดเนื้อเยื่อเส้นเอ็นเนี่ยเขาโดนยืดกระดูกตกลงมาเขาก็จะเจ็บพอเจ็บ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เพราะมีนี่ประคองเขาจะเจ็บน้อยลงหรือไม่เจ็บเลย
แต่เวลาใส่เนี่ยคือต้องใส่ตั้งแต่แรกๆไหมครับหรือว่าพอมันเริ่มเป็นกระดูกเขาเริ่มตกแล้วค่อยดันกลับเข้าไปได้
อืม
ควรจะใส่ตั้งแต่แรกๆเพื่อไม่ให้กระดูกตกถ้ากระดูกตกนี่มันก็จะ
อ๋อ แก้ไขยาก
เจ็บมากแก้ไขยากต้องใช้เวลานาน
ครับผมนะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มีรูปเท้าอีกหนึ่งแบบด้วยวันนี้เราจะคุยกันที่บอกว่ารูปเท้าเนี่ยนะครับสามารถบ่งบอกถึงโรคได้แ
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
ล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณหมอ
อันนี้เหมือนใส่ส้นสูงตลอดเวลา
แบบนี้ ใช่ค่ะก็คือจะคนไข้เนี่ยผิดปกติใช่ไหมฮะกระดูกเท้าจะเรียงโก่งสูงขึ้นน้ำหนักจะลงที่ฝ่าเท้าด้านหน้าและส้นเท้าทำให้เจ็บคนไข้จะมีการเจ็บฝ่าเท้าด้านหน้าเจ็บส้นเท้าค่ะ
อันนี้เขาต้องเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือว่าด้วยพฤติกรรมด้วยไหมครับ
เป็นตั้งแต่เกิดก็มีส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เกิดเพราะกระดูกเท้าจะเรียงมาลักษณะอย่างนี้เขาจะพัฒนาการและกระดูกเท้าเปลี่ยนแปลงคล้ายๆเป็นในตัวเขาเอง
อืม อือหือ
แต่ตัวนี้ค่ะ
หรือเป็นโรคพวกที่เป็นโรคชนิดหนึ่งเป็นโรคพันธุกรรมเขาเรียก
อืม
Charcot-Marie-Tooth โรคนี้แขนขาอ่อนแรงกล้ามเนื้อเส้นประสาทเสียแล้วเท้าก็จะโก่งอย่างเงี้ยเป็นลักษณะประจำตัวถ้าเราเห็นคนที่ขาลีบ และเท้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นโรคพันธุกรรมอันนี้เป็นโรคเฉพาะ
อ๋อ
อืม
เลย
ครับผม
แต่ว่าในคนปกติประชากรไทย
ค่ะ
5-10% จะมีเท้าเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ได้นะคะ
จริงๆแล้วเวลาเราดูรูปเท้าเนี่ยนะครับมันบอกแนวโน้มถึงโรคอื่นๆตามมาด้วยอย่างที่คุณหมอบอก
ค่ะ
นอกจากโรคนี้ยังมีโรคอื่นอีกด้วยไหมครับ
ถ้าพันธุกรรมก็จะมีโรคนี้โรคเดียวที่มีเท้าอย่างนี้สำหรับเท้าโก่งนะคะ
ครับ
แล้วก็หรือในคนปกติที่กระดูกเท้าเขาเรียงเป็นอย่างนี้ของเขาเอง
อือหือ
ค่ะ
นะคะส่วนเท้าแบนก็จะเป็นโรคที่เอ็นยืดหยุ่นมาก
ค่ะแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ตัวเสริมเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืม
ใช้เสริมอันนี้ก็ต้องเสริมค่ะแต่ต้องเสริมขึ้นมาถึงนี้
คือต้องเสริมหนาหน่อย
เพื่อกระจายน้ำหนักไม่ให้กดลงตรงนี้และตรงนี้ ค่ะ
จริงๆแล้วภาวะที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเท้านี่มันจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อส่วนอื่นด้วยไหมครับมันจะลามมาถึงเอวถึงหลังอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าขณะที่เราเดินเนี่ยนะข้อเท้าจะบิดเท้าจะล้มลงด้านในนะคะสมมติว่าเท้าแบนเท้าล้มลงด้านในมันก็จะดึงน่องดึงเข่าให้ชิดกัน
อือฮึ อ๋อเหมือนอย่างใน
ค่ะ
เข่ากระแทกกัน
รูป
ค่ะ
อืม
อืม
เข่าจะกระแทกกันนะคะก็แล้วก็มาดึงทำให้กล้ามเนื้อก้นทำงานมากขึ้นกล้ามเนื้อหลังทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนไข้จะปวดฝ่าเท้าปวดข้อเท้าปวดน่องปวด
อืม
ปวดลามไปหมดเลยเนาะ
สะโพกปวดหลังค่ะ
นะครับผมนะครับ
เป็นค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนั้นก็คือจริงๆแล้วถ้าสมมติสำหรับคนที่เกิดมาแล้วก็เป็นเลยหรือบางคนจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของพฤติกรรมเสี่ยงด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อครับกับพฤติกรรมต่างๆครับที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปเท้าแต่ว่าปิดท้ายคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากไหมครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากเป็นในพวกนี้ไม่อยากปวดเท้าเราควรต้องใส่รองเท้าสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะใส่รองเท้าถ้าสมมติว่าเรา มีอาการปวดเท้าบ่อยๆนะคะเราสงสัยเราก็อาจจะให้แพทย์ตรวจให้ว่าเอ๊ะเราเท้าแบนไหมเท้าโก่งไหมถ้าเท้าแบนเท้าโก่งเราก็จะรีบแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการใส่รองเท้าเสริมอุ้งเท้านะคะเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้น
อืม
ครับผมหรือในทางป้องกันตั้งแต่แรกอย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่ายังไงก็ตามพยายามอย่าใส่รองเท้าแตะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ใส่รองเท้าที่มันหุ้มไว้แล้วก็กระชับไว้จะได้ดันประคองอุ้งเท้าครับผมขอบพระคุณมากครับคุณหมอ
ประคองอุ้งเท้า ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาเล่นเกมกันต่อค่ะ